ยาถวายพระ
ใช่ครับ อะไรนะ
กล่องยาถวายพระทุกวันนี้นะคะ มาดูพร้อมกัน อันนี้นะ กล่องใหญ่มากเลยนะ
เดี๋ยวจะมี โอ้ มียาเต็มเลยนี่
ยาเต็มเลยค่ะยาเต็มเลย
ใช่ไหม
โอ้ ยาเนี่ยรอบๆ เลยค่ะ เห็นไหมคะ
เออ
ยามีรอบเลยค่ะ นี่รอบเลยค่ะ
นี่มีเครื่องหมายเนี่ย เออ อ๋อ โอ้ ยาถวายพระใช่ไหม
อ๋อ
พอเปิดมาเป็นไง
เปิดมา
เดี๋ยว ค่ะ ฝา ฝา ฝา
ฝา ฝา
ว่า
ยาสามัญประจำวัด
โอ้
ถวายค่ะ ไปดูข้างในนะคะ
เฮ้ย
ดูนะ
เฮ้ย
แปะ แปะข้างๆ หมดเลยค่ะ
แผงเดียวนี่นะ
ยาแก้ไอ เอากล่องแปะเสร็จ เอาขวดแปะต่อ
อ๋อ
แยกชิ้นส่วน นี่ อันนี้ก็แปะแผงนะคะ แล้วก็ข้างในกลวงค่ะ เอาน้ำเปล่ายัดไว้สองขวด
ให้ดูหนัก
ให้มันดูหนัก อุ้ย ถ้ายกมานี่หนักมากเลย
นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไร
เหมือนยาเต็ม อันนี้เป็นใบหม่อนผสมเตยอะไรอ่ะ
มีไหม ชง แกะมาแล้วมีไหม
ผงสำเร็จรูปชงค่ะ แกะน่าจะมีอยู่นะ
มีไหม มีกี่
อ่ะ มีหนึ่งซองค่ะ มีหนึ่งซองจ้า ตอนหนึ่งกล่อง
กล่องเบ้อเร่อเลยเหรอ
หนึ่งกล่องหนึ่งซอง
กล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่มาก
กี่ซองเลย อยู่หนึ่งซอง
ยกมาหนักมากเลยเนี่ย
นี่เขาเอามาถวายพระนะครับ
นี่หนักน้ำสองขวดนะ
เออ
หนักน้ำสองขวด
นี่อะไร นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ลองแกะดูก่อน เป็นยา อ๋อ เครื่องดื่มผงเก๊กฮวยค่ะ
ต้องเป็นกล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่มาก
มีกี่ซอง
ข้างใน อ่ะ หนึ่งซอง
<laughs> โธ่
หนึ่งซองข้างในค่ะ
โธ่ มันบาปไหมเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว
มันบาปไหมเนี่ย
กล่องยาสมัยนี้เนาะ
ตายละ
นี่
แล้วถวายพระกันแบบ
อ่ะ ทิงเจอร์แปะ
พระจะใช้ได้ไหมเนี่ย
ดีเขาไม่เอากล่องแยกชิ้นส่วนกับซอง แล้วเอาซองมาแปะต่างหาก
ใช่ไหม โอ้ แต่มองนี่ โอ้โห ของเยอะมาก ต้องเต็มกล่องแน่นอน
เต็มมาก
น้ำหนัก น้ำหนักได้ด้วย
ยกมานี่คือหนักนะ หนักนี่
นะ
น้ำเปล่าสองขวดค่ะ ข้างใน อันนี้แกะใหม่แบบแกะจากซีลเลยนะ
โอ้
ซีลยกแพ็คเลยนะ
แสดงว่าไอ้นี่เหมือนกันแน่นอน
เหมือนกัน เหมือนกัน
ใช่ไหม
ยารอบเลย แกะมาข้างในน้ำเปล่าสองขวด
บาปกรรมจริงๆ เลย ไอ้คนซื้อไม่บาปหรอก ไอ้คนขายเนี่ยนะ
คนขายเนี่ยคิดอะไรอยู่ตอนแพ็คยา
ดูนะครับ แปะกล่องอย่างนี้นะฮะ แล้วมีเขียนตรงนี้นะครับ เปิดมานี่ โอ้ย พระเป็นลม
โอ้ย เปิดมา ตกใจ
<laughs>
น้ำเปล่า เขาเอามาให้กินกับยาแหละ น้ำเปล่า
อ๋อ เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้
เอามาให้กินกับยา